โอ้ แบบนี้แหละ ผมอยากได้แบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณป้อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมขออนุญาตใจ๊ภาษาเหนือนะครับ ภาษาท้องถิ่นเนาะ เป็นคนละปูนนะครับ เป็นคนล้านนา แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพฯ บ่ดายนะครับ ก็เลยแบบว่าเมินๆ ทีจะได้อู้ภาษาเหนือหรือว่าพูดภาษาคำเมืองนะครับ เพราะว่าบ่มีใผอู้ตวย <laughs> เนาะ เมียก็อู้บ่จ้างนะครับ เมียเป็นคนภาคกลางนะครับ ลูกๆ ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะ ก็บ่ค่อยได้ใจ๊เนาะ เมินๆ จะได้เอามาอู้พ่องนะครับ ถ้าใผบ่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับ คอมเมนต์ถามได้ มันเกี่ยวกับเมนูตวยนะครับ วันนี้เป็นเมนูที่แบบผมจะเอามาทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะ แต่ว่ามันเป็นเมนูที่บ่มีส่วนผสมอะหยังเลยนะครับ ผมจะใส่แค่เกลือกับผงปรุงรสนิดเดียวนะครับ เมนูนั่นก็คือเมนูหมูย่างนะครับ มันช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงปี๋ใหม่เมืองที่มันผ่านมาเนี่ย มักจะเอาหมูไปย่างสมัยแต่ก่อนเนาะ ผมนึกถึงสมัยแต่ก่อนที่ป้อชอบเอามาย่างกิน บ่ได้ใส่หยังเลยครับ ใส่แค่เกลือกับอะไรก็ผงปรุงรสนิดหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็เอาไปย่าง ซึ่งมันลำตราตรึงใจจนถึงทุกวันนี้ พอผ่านช่วงเทศกาลนี้มาใดก็กึ๊ดเติงหานะครับ ก็เลยเอามาเยียะ ไหนๆ เฮาก็มีหม้อทอดไร้น้ำมันละ บ่ต้องไปก่อไฟในเต๋าอังโล่นะครับ หื้อเสียเวลาเนาะ ผมไปซื้อหมูมาตะกี้นะครับ นี่ จิ๊นหมูนะครับ คนเหนือก็จะฮ้องเนื้อว่าจิ๊นนะครับ เนื้อวัวก็จิ๊นวัว เนื้อควายก็จิ๊นควาย เนื้อหมูก็จิ๊นหมูนะครับ อันนี้เป็นจิ๊นหมูส่วนของสะโพกมัน ซื้อมาสองตี๋นนี้ราคา 80 บาท เกิ่งกิโลนะฮะ ครึ่งกิโลกรัมเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันบางๆ อย่างหน่อยนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะครับ หรือว่าสี่ตี๋นดีกว่า ประมาณนี้ ดูความหนาความอะหยังของมันก็ อันนี้หนาไปนะครับ ก็หื้อมันบางหน่อย ทำกับข้าวสมัยแต่ก่อนมันบ่ได้ใจ๊หยังยากเลยนะครับ มันแบบว่า มีหยังก็ใส่ไป ตั้งอันบ่ได้เนาะ แต่ก็ลำๆ นะครับ อันนี้ก็หนาไปเนาะ แล้วก็ทำให้มันบางๆ หน่อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ครึ่งกิโลนะ ได้เยอะอยู่เนาะ สะโพกหมูราคาบ่แพงนะครับ ส่วนของสะโพกนะ แต่ถ้าเป็นสันคอ สันนอกเป็นอย่างเงี้ย สันในอ่ะมันจะแพงหน่อยครับ ทำให้มันเป็นบั้งเป็นบั้งนิดหน่อย นี่ แค่นี้นะครับ ทำแค่นี้เอง ทีนี้ก็จะเอาไปใส่ในถ้วยกะละมังนะครับ ได้ถ้วยกะละมังมาแล้วก็เอาใส่ไป หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ ผมใส่แค่ครึ่งช้อนชาประมาณนั้นนะ คือเราจะปิ้งหมูปิ้ง จิ๊นวัวจิ๊นควายมันก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะประมาณเนี้ย เกลือนี่ก็ บ่ดีใส่นัก ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือก่อน ทีนี้เราก็จะนวดนะครับ เอาเกลือกับเครื่องปรุงรสเนาะ ให้มันเข้าไปในเนื้อหมูหน่อย นวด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  บ่อั้นมันจะเป็นเม็ดนะฮะ มันจะเป็นเม็ด มันจะค้อนอยู่ นวดสักกำเนี่ยผมบ่หมักนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่ในตะแกรงหม้อทอดเลยนะครับ บ่มีการหมักเด้อ รู้สึกว่าเครื่องปรุงกับ เกลือมันจะเข้าไปในเนื้อหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอามาใส่ตะแกรงหม้อทอด อันนี้จะบ่ฮองนะครับ บ่ฮองด้วยกระดาษไขหรือกระดาษฟอยล์อย่างสักอย่างเด้อ เพราะว่าจะทำให้มันคล้ายๆกับ เตาอังโล่เลย จะย่าง ให้มันคล้ายๆกับใช้เตาอังโล่เลย ลมมันจะได้ขึ้นมาตังลุ่มตวยนะครับ นี่ ง่ายๆ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆ ง่ายที่สุดละ ย่างหมูเนี่ย ใส่หมดทุกชิ้นเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เนาะ ขยับมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวผมจะเอา หม้อทอดมา อากาศฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า ฮ้อนทุกพื้นที่ ใส่เข้าไปเลย ผมจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 180 องศาแล้วกันนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาสัก 20 นาทีก่อนเนาะ ประมาณนี้ หลังจากครบ 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ป๊าบ โอ้โห อันนี้มันเหมือนกับ ย่างเตาถ่านอย่างที่ผมคิดเลยเนาะ แต่ว่า ผมยัง ไม่แน่ใจว่ามันสุกทั่วหรือยังนะครับ ผมก็เลยลองมาพลิกดู มันยังไม่พอเท่าที่ผมต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเวลาอีกสัก 5 นาทีนะ เอาอุณหภูมิเดิมนะครับ แต่ว่าขอเอาอีกสักแค่ 5 นาทีเองนะครับ 5 นาทีละ ปุ๊บ ผ่านไปอีก 5 นาทีนะครับ ทีนี้ครบ 25 นาทีแล้วนะ ทั้งหมดนะ โอ้ แบบนี้แหละ ผมอยากได้แบบนี้เลยนะครับ มันเหมือนกับที่เคยย่างตอนเด็กเลยอะ ไป เดี๋ยวเอาไปดูเนาะ นี่นะครับ มันก็จะแห้งๆ เหมือนกับ เราย่างด้วยเตาถ่านเลยอะนะครับ แต่ไม่รู้มันจะเหนียวหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะเอามา ซอยชิมให้ดูนะ หม้อทอดรุ่นนี้มันไม่ติดตะแกรงนะครับ เนี่ยไม่ต้องลองอะไรเลยมันก็ไม่ติดนะครับ ผมรู้แล้วผมลืมอะไร ลืมตั๋วนะครับที่จริงจะอู้เมือง <laughs> เนี่ยเห็นไหม อู้ไทยอู้ภาษากลางจนติดนะครับ เวลาหั่นเราจะหั่น ขวางเนาะขวางลายเนื้อเพราะว่ามันจะทำให้มันแบบ เคี้ยวง่ายๆนะครับ โอ้ลืมแต่ลืมว่าลืมอู้ภาษาเหนือ มาอยู่ภาคกลางเมิน เป็น20 กว่าปีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมจะจิ้มเมื่อพอไปได้นะครับว่ามันเป็นจะได้เอาหน่อยหนึ่งดีกว่า มันจะแข็งไหมแหละ มันคล้ายๆกับการย่างเตาถ่านเลย มานี้ เดี๋ยวจะจิ้มเมื่อพอนะครับว่าเครื่องปรุงตะกี้ใส่เกลือไปกับ ผงปรุงรสเนาะ มันจะพอดีก่อมันครับมันจะเค็มไปก่อนนะครับ บะเค็มครับ อันนี้คือ มกจับเลยอะนะครับจับก็คือว่าพอดีนะครับถ้ากินกับน้ำพริกตาแดงนะครับหรือว่าไข่นี้แจ่วบองนะข้าวเหนียวนะสุดยอดเลยนะครับแล้วก็มันจะเหนียวได้ด้วยถ้าทำวิธีนี้นะ แต่ว่ามันทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับย่างด้วยเตาถ่าน นะครับ อันนี้ง่ายๆเนาะลองไปดูเนาะแบบ ง่ายที่สุดละ ในที่วิธีย่างหมูนะครับมันฮ้อนฮ้อนแต่ละโอเคเดี๋ยวผมยังมีเมนูที่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเมนูง่ายๆแล้วก็ รีวิวของใช้ภายในบ้านและก็ภายในครัวเหมือนเดิมเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ